สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับชุดสรุปก่อนออกนะครับงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ลงไปให้แล้วสองสูตรนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรชุดเน้นนะครับชุดเน้น อ่า ก็ได้เด่นที่ หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะครับ เก้าชุดไปครับ อ่า วันนี้ชุดเน้นนะครับจะไปชนจะไปชนกับชุดบน นะครับให้เป็นบนนะ ชุดเน้นนี้ให้เป็นบนวางไว้เป็นที่บนนะครับ อ่าจะวางไว้เป็นบน นะครับชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นนี้ไปที่บนนะครับไปที่บน แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับวิ่งรูดวิ่งรูดได้แปดกับศูนย์นะครับแปดกับศูนย์ มันมาชนกับล่างยี่สิบห้าตรงด้วยแปดกับศูนย์นะครับ นั้นชุดล่างตรงนะครับล่างตรงก็เน้นที่แปดกับศูนย์นะครับเน้นที่ชุดที่แปดนะครับ กับชุดที่เป็นศูนย์นะครับมันก็มีอยู่ มีหลายแนวนะ แนว แนวนี้แนวนอนแปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับแนวตั้งมีมีแปด แปดตัวเดิมมีแปด เก้าตัวตัวใหม่ตัวใหม่หนึ่ง แปด สอง แปด มีศูนย์ก็จะมีแปด ศูนย์ตัวเดิมเก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับ อ่าทีนี้ตัวจะเด่นที่สุดนะครับตัวจะเด่นที่สุดก็เป็นตัวชนในแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ให้เป็นเด่นที่สุดนะ ตัวที่ชนที่แนวตั้ง ตัวที่ชนที่แนวนอน นี่ ก็จะเป็นเด่นที่สุดกลายเป็นเด่นที่สุดสองคู่แปด ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์นะครับเปลี่ยนไปได้หรือไม่นะครับเปลี่ยนไปได้หรือไม่ แต่ก็เด่นแล้วล่ะสองแถวนะครับ ชนแปดกับศูนย์จะเกาะคู่กันมาเลยไหม วิ่งรูดนะครับ จะมาด้วยกันเลยไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่คู่นั้นมันก็จะเป็นชุดที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ชุดที่อยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับพอไฮไลท์ไปแล้ว อ่า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับไม่แน่นะศูนย์ ศูนย์นะ ออกมาซ้ำได้อีกนะครับออกมาซ้ำได้อีก มันก็เพิ่งมาอยู่ไม่กี่งวดนะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ งวดหนึ่งเว้นมาหนึ่ง สอง สาม งวดที่สี่มาออกอีก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็อาจจะออกอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแนวทางนะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะไปดูสรุปนะครับก็เอาสองชุดนี้แหละมาสรุปให้ เอฟ ซี นะครับ ก่อนจะดูสรุปนะครับสรุปว่ายังไงตัวนี้จะเด่นที่สุดก็ใส่คำเตือนก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ เป็นการทดลองเป็นการคำนวณตามสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ จะนำไปใช้ประโยชน์ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับให้อย่างสูงที่สุดด้วยนะครับ ตัวสรุปนะครับอ้าววางหลักร้อยก่อนเลยนะครับหลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อย หลักร้อยก็คือหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างมีอะไรบ้าง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หน่วยล่างอ้าวดูสูตรให้ เอฟ ซี หน่อย เผื่อบางทีท่านอยากได้สูตรนะครับ หน่วยล่างหน่วยล่างนะครับก็เอาหลักร้อยนะครับเดินเลยเอาห้าตัวนะครับ หลักร้อยบวกไปเลยห้าตัวนะครับ ก็มีผิดบ้างส่วนมากก็ถูกอยู่นะครับ หน้าหน้านี้อย่างนี้หน้าจากหน้านี้ อ่าสี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ผิดไหม ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้า ห้าหกเจ็ดแปดเข้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเข้า สองสามสี่เข้าสี่ห้าหกเข้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เข้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เข้า สี่ห้าหกเข้าหกเจ็ดแปดเก้านี่เข้าเก้าศูนย์นี่เข้า ล่าสุดมันหลุดนะครับ ล่าสุดมันหลุดมันก็จะมีหลุดบ้างนะครับ งวดต่อไปก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับอันนี้คืออในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ และอีกสูตรหนึ่งสูตรเก่า สูตรเก่านะครับสูตรเก่านี้ หมื่นคูณห้าหมื่นคือเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าก่อนหน้านี้แปด ห้า สี่สิบก็เข้าที่เจ็ดนะ นะครับ งวดนี้เจ็ด ห้า สามสิบห้าลงนี้นะครับ มันก็จะชนที่ศูนย์กับหนึ่งอ่าจึงชนที่ศูนย์กับหนึ่งหลักร้อยนะครับ ชนที่ศูนย์กับหนึ่งไม่รู้ว่าถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดถ้ามีสูตรนี้หลุด ก็จะไม่เข้านะครับแต่ว่า ตัวเด่นนะตัวเด่นก็เอาไปเด่นไว้นะครับ เอาไปเด่นไว้ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ ก็จะได้นี่แหละศูนย์กับหนึ่งนี่ไงตัวที่ขีดไว้นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง อ่า ทีนี้ ชุดนี้ จะสรุปให้เป็นสองตัวบนตรงสองตัวบนตรงนะครับ สองตัวบนตรงผมมีสูตรหลักหน่วย ที่ยังเขียนปากกาอยู่นะครับเป็นปากกาอยู่งวดที่ผ่านมาก็เอามาเทียบให้อยู่นะครับผมมาชนนี้ นะครับแต่ตัวชนสูตรนี้สูตรหลักสูตรแรกนี่มันไม่เข้าสองงวดแล้วนะครับวันนี้ก็จะพักนะอาจจะไม่ใช้แต่เขียนไว้เฉยให้ใช้ฝั่งนี้นะครับให้ใช้ฝั่งนี้ ให้ใช้ฝั่งนี้ มันมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวด งวดนี้งวดที่แปดนะครับได้เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะครับเก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้ามันก็ชนสาม สี่ ห้าในหลักหน่วยนะครับสาม สี่ ห้าในหลักหน่วย เป็นฝ่ายชนเลยนะสาม สี่ ห้าในหลักหน่วย นะครับ อีกสูตรหนึ่ง สูตรเด่นอันนี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหมือนกัน งวดนี้ได้หก เจ็ด เก้านะครับหก เจ็ด เก้าเป็นเด่นบน เป็นเด่นบนนะครับมาสองตัวแล้วสามงวดนะครับเก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง นะครับก็เคยมาตั้งแต่งวดแรกสาม หก นะครับก็มาตัวเดียวตัวเดียวสามงวด แล้วก็มาสองคู่มาคู่หนึ่งเลยสามงวดงวดนี้จะเป็นไปได้ไหม นะครับแต่ดูตัวเลขแล้วนะครับน่าจะมาตัวเดียวหก เจ็ด เก้านะครับ มันก็จะเด่นที่ หก นะครับกับเจ็ดในหลักสิบนะครับหน่วยก็ได้ทุกตัวนะครับหก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับก็เป็นตัวเด่น นะครับ ชุดนี้เป็นชุดเน้นนะครับผมเลือกไปเมื่อตัวชนเป็นตัวเด่นให้เป็นชุดสรุปนะครับ ไม่ได้หมายความว่าตัวเลือกไปอาจจะไม่ออกก็ได้อาจจะมาออกที่แปด สาม แปด สี่ แปด ห้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะนำชุดที่มันชนกันเป็นสรุปนะครับอ้าวจะเขียนว่าบนเลยนะ บน ก็จะเป็น หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เมื่อได้อย่างนี้นะครับผมก็จะเอาไปชนอีกสูตรหนึ่ง มีอีกสูตรหนึ่งมาชนเพื่อจะหาเด่นตัวเดียวนี่ ด้านนี้ได้หนึ่ง สอง สามที่เคยให้ดูแล้วล่ะให้ดูตลอดสูตรนี้นะครับมันอยู่หน้านี้นะครับให้ดูตลอด ว่ามันชอบมาบนนะครับหนึ่ง สอง สามชนอะไรครับทีนี้ หนึ่ง สอง สามมันก็ชนที่สาม มันก็ชนที่สาม ตัวเด่นที่สุดจะเป็นหก สามกับเจ็ด สามในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่หนีไปไหนอยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิมไม่หนีไปไหนตัวเดิม นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลขก็เปลี่ยนตัวเดิม เป็นเจ็ด หก สามกับเจ็ด สามนะครับหก สามกับเจ็ด สาม ทีนี้ก็เลยจะจับสามตัวให้จับสามตัวให้นะครับ ผมจะจับแค่สองชุดนี้พอนะครับที่เหลือ เอฟ ซี จับเองนะครับจับเองถ้ามันเข้าชุดหลังมาผมก็จะบอกว่าเกือบถูกนะครับผมเพราะผมไม่ได้จับให้แต่ว่ามันก็ถูกนั่นแหละนะครับ ก็ต้องถูกก็คือในนี้ถ้ามันเข้านะ อ่า เป็นเจ็ด เจ็ด หก สาม แปด หก สาม เก้า หก สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก สาม ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม อ่า ตัวไหนเด่นที่สุด เอฟ ซี น่าจะรู้แล้วล่ะนะครับ เพราะให้น้ำหนักไปที่ศูนย์กับหนึ่งในหลักร้อย ศูนย์กับหนึ่ง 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 ไม่แน่นะมีตัวที่ไม่แน่ตัวหนึ่งอยู่อยากกันให้ เอฟ ซี อีกตัวหนึ่งอยู่คือตัวเก่า นะครับ ชอบตัวไหนที่สุด ผมชอบตัวที่เป็นเจ็ด สามนี่แหละนะครับ คือ คิดว่าตัวเดิมนี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง มันจะกลับมาเหลือให้เรามันจะมาเหลือ อาจจะคู่หนึ่งเลย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สามเอาสามมาใส่ท้ายตัวเดียว ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ สี่ตัวนะศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สามเอา ขอให้สี่ตัวสักงวดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม อ่า ไหนล่ะชุดล่างไปไหนชุดล่างชุดล่างไปไหนเอ่ย ชุดล่างไปไหน อ่าโอเคนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดสามนี่ ศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม อ่าให้ชุดเดียวพอชุดล่างนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหรือศูนย์ศูนย์เจ็ดสามไปอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้สองตัวล่างสองตัวล่าง จะถอดมาจากนี้นะครับก็จะถอดเอาเหมือนเดิมนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ล่าง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่าถอดมาเฉยๆนะครับท่านก็ ดูชุดเต็มไว้ดูชุดเต็มไว้นะครับผมเน้นอะไรดูลูกศรนะครับเน้นที่แปด เน้นที่ศูนย์ในหลักสิบแล้วก็เน้นที่แปดเหมือนกัน เน้นที่ศูนย์นะครับตัวที่จะไฮไลท์ไว้ให้ในสองตัวล่าง ก็จะเป็น แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ตัวที่มันชนตัวที่มันชน อ่า เอาทำไมไฮไลท์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ทำไมใส่สี่ตัวมาใส่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามทำไมไม่ใส่แปดศูนย์เจ็ดสามอ้าว ก็จะเป็น แปด ศูนย์เจ็ด สาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม กับหกสามด้วยตัวหนึ่งเดี๋ยวจับแค่นี้แหละ นะครับจับแค่นี้แหละไม่ต้องเยอะ จับลองดูสี่ตัวนะครับจับลองดูสี่ตัวเฉยๆ นะครับแต่ว่าก็เน้นๆนี่แหละสองชุดนี่แหละนะครับ เน้นๆสองชุดหกสามเจ็ดสามนะครับเน้นไปที่บนนะครับ ชุดเน้น ชุดเน้นมันก็เคย หลังๆมาที่มันเข้ามันเข้าล่างมานะครับแล้วก็ล่าสุดมันมามาเป็นตัวเด่นนะครับมาเป็นตัวเด่น คือเด่นเจ็ดนะครับผมก็บอกเจ็ดกับแปดระวังมันมาเจ็ดอื่นแปดอื่นที่ไม่ใช่คู่มันในชุดเน้นนะครับมันก็มาจริงๆด้วยนะครับก็ วันนี้มันไม่ชนกันก็โอเคหน่อยว่าขอว่าขอให้มาด้วยกันถ้าลงล่างก็ลงล่างด้วยกันถ้าไปบนก็บนด้วยกันได้คู่หนึ่งนะครับอย่าให้มันแยกกันนี่คือขอว่าอย่าให้มันแยกกันนะครับโอกาสที่มันจะแยกกันมีไหม ก็มีอยู่นะครับเพราะว่าชุดล่างมันมี เจ็ดกับแปดอยู่นะครับเจ็ดกับแปด นะ มีเจ็ดกับแปด นะครับ เกิดมันแยกกันมันก็จะ ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างอย่างนี้นะครับก็โอกาสเป็นไปได้นะครับตัวเลขก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับอันนี้คือว่าไปตามตัวชนเด่นนะครับว่าไปตามตัวชนเด่นตัวไหนชนเด่นก็บอกว่าเด่นนะครับ หกกับเจ็ดมันชนหลายที่นะครับหก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด หก เจ็ดชนกันแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าอยู่ตรงสามตัวด้วย สามตัวหก เจ็ดชนนะครับ จึงคิดว่าหกกับเจ็ดมาตัวหนึ่งแต่ว่าชอบอะไรชอบเจ็ดตัวเดิมที่มันออกมาแล้วนี่แหละตัวเดิมที่มันเคยออกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเจ็ดนะ มีเจ็ด นะครับมีศูนย์ เจ็ดนี่แหละมันลากลงมาสองตัวนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้านี่มาทั้งหมดนะนี่ทั้งเจ็ดทั้งเก้า แต่ว่ามาอยู่ที่เฉยนะครับถ้ามาอยู่ที่เดิมฝั่งนี้ก็เราก็ได้ตังค์แล้วนะครับ ศูนย์ เจ็ดน่าจะกลับน่าจะยังเหลืออยู่นะครับหรือสามตัวนี้ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่นี่ สี่ หนึ่งนี่คิดว่าน่าจะเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่หนึ่งคู่ไหมหนึ่งคู่ไหม จะเป็นเจ็ด สี่ไหมนี่ เจ็ด สามหรือเจ็ด สี่ตัวกลางลงมาเป็นคู่หนึ่ง อันนี้ก็คู่นี้มาศูนย์ เจ็ดตัวคู่กลางลงมา มาเข้าเป็นหนึ่งคู่นะครับ มันก็มีโอกาสอยู่แบบนี้นะครับ เก้า หก เก้าลงมาเอา นะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับนี่เจ็ด สาม เจ็ด สี่นี่แหละนะครับ ก็ คงจะประมาณนี้นะครับให้ไว้ประมาณนี้นะครับเป็นการ วิเคราะห์ตัวเลขของบนในชุดสรุปนะครับชุดสรุป โสก่อนออกนะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขใหม่นะเพียงแต่ว่าเอามาจับถามตัวให้ เอฟ ซี มีตัวเน้นให้เน้นตัวเดิมเน้นตัวเดิมนะครับ ครับก็อย่าลืมชุดเต็มของมันก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ